สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าถาเสนอเมนูต้มยำปลาทูใส่กระท้อนนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยป้าถาหั่นไปแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยไปนิดนึง ใส่ก้านสะเดาไปก้านหนึ่งนะคะ น้ำเราน่าจะน้อย เดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มก่อนนะคะ ป้าถาลืมกะน้ำ มาเลยค่ะปิดฝาก่อนนะคะ ให้น้ำเดือด ป้าว่าบางคนยังไม่ยังไม่เคยกินนะคะ กระท้อนต้ม ต้มยำปลาทูใส่กระท้อนนะคะ ป้าถาจะใช้ปลาทูที่นึ่งแล้วมาต้ม แล้วก็ใส่ลูกกระท้อน ลูกกระท้อนที่มันยังไม่แก่นะคะ ที่มันยัง ยังไม่ค่อยแก่มาก มันจะออกรสเปรี้ยว แทนใบมะขามได้เลยนะคะทุกคน เราให้มันเดือดก่อนแป๊บนึง ป้าถาใส่น้ำไม่น้อยเกิน เดือดแล้ว ป้าถาใช้ไฟแรง นี่ค่ะ กระท้อนป้าถาหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เราปรุงน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าปลาทูมันสุกแล้ว เกลือชมพูนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่นิดนึง เกลือชมพูเขาจะไม่เค็มมาก ต้มให้น้ำกระท้อนออกก่อน ปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้เคี่ยว ปลาทูเราสุกแล้วเราก็ใส่แต่ เราก็ปรุงเครื่องก่อนให้มันออก รสชาติที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วเราก็ตำพริกสดใส่ลงไป เท่านั้นก็รสชาติก็จะอร่อยแล้ว อืม รอให้เนื้อกระท้อนเขาสุกนะคะ เราต้องใช้กระท้อนเปรี้ยวนะคะ ถ้ากระท้อนหวานมันจะไม่ออกเอ่อ รสเปรี้ยว เราต้องใช้กระท้อนที่ในกระท้อนเปรี้ยว กระท้อนที่เขาดอง แต่ถ้าใช้กระท้อนหวาน กระท้อนปุยฝ้ายอะไรพวกนี้มันจะ รสชาติมันจะไม่ออกเปรี้ยวอะค่ะ ลองทำกินดูนะคะ รสชาติมันก็จะหอมกลมกล่อม หอม หอมน้ำกระท้อนนะคะ ป้าว่าทุกคนหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยรู้จัก แล้วก็ยังไม่ยังไม่เคยกินนะคะ ลองทำตามป้าถาดูนะคะ รสชาติก็เอาตามเอาที่ตามสบายใจเลย เอาที่คนชอบ ป้าถาบอกทุกคลิปว่า อ่า รสชาติแล้วแต่เราชอบ ใครต้องการแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยแบบนั้น เราสามารถปรับแปลงปรุงรสชาติได้ ตามที่เราต้องการ ป้าเคี่ยวน้ำกระท้อนให้เขาออกเปรี้ยวหน่อยนึง ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ป้าถาใช้ปลาทูนึ่งแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้รสชาติที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะคะ ปลาทูนึ่งสุกมาแล้ว เราก็ไม่ต้อง อ่านั่นมาก ตอนเราตักทานนะคะทุกคน เราก็ตำพริกสดใส่ลงไปหน่อยนึง นี่ค่ะ อาหารบ้านๆทำง่ายๆ เอาวัสดุดิบจากพื้นที่พื้นตามพื้นที่ที่เรามีอยู่ เอามาใช้ อันนี้มันเป็นทั้งของหวานและของคาวได้นะคะ เพราะทุกคนอาจจะยังไม่เห็น อย่างครั้งที่แล้วที่ป้าถาทำแกงคั่วกระท้อน บางคนก็บอกยังไม่เคยกินเลย ลองทำดูนะคะ ใช้กระท้อนเปรี้ยวนะคะ ลองทำดู มันก็จะแทนน้ำมะขามน้ำมะนาวได้ แต่ว่ามันจะหอม หอม หอมกับกลิ่นกระท้อน มัน มันจะออกหอม หอม หอม หอมกระท้อน อือหือ สุดยอดมาก คลิปต้มยำปลาทูใส่กระท้อนของป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดเลิฟกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าถาด้วยนะคะ และพบกันในคลิปหน้านะคะ ลองทุกคนลองทำทานดูนะคะ ไม่ไม่ยุ่งยาก พอเราตอนเราทานใช่ไหม เราก็ตำพริก อ่า พริกสด พริกขี้หนูใส่ลงไปในถ้วยใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดความหอมพริกขึ้นมา อร่อย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจป้าถา ฝากช่องป้าฐาปนี ชาแนลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ